คลิปนี้ขอ
1,500
1,500เลยเหรอเฮียจบแล้ว
เดี๋ยวเปิดเทอมวันแรกพี่มาหาเลยให้น้องถามคำถาม
Q&A ก็ได้แล้วก็อยากให้ทำอะไรก็ทำ
ใครพิมพ์อะไรมาเดี๋ยวแคปเอา
แล้วก็อยากให้ทำอะไรในโรงเรียนก็ขอที่ไม่แรงเกินไปนะครับ
ปลากระป๋องโรซ่าครับ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
นะครับ พบกับ OMYIM CHANNEL
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มารับรางวัลครับ
รับรางวัลอะไร
รางวัล รางวัลอะไรวะไง
ไม่รู้รู้แต่ได้ตังค์ไปกินเหล้า
เที่ยงจริง
รางวัลมิสแกรนด์โมเดล 2018
ไหนใครเป็นนางแบบวะ
นี่ไง
พอยังไงนะ
ครับวันนี้เราจะเป็น ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่ง
ครับไม่มีอะไรครับ
ของโรงเรียนวัดไร่ขิงนะครับเพราะว่ามีแค่พวกเรา
ไม่หยอนะน้อง
เอ้า
ไม่ได้อยู่
อันนี้คือเราหิวน้ำปกติต้องไปกรอกน้ำตรงนี้เฮ้ยเนี่ยหนึ่งคอนเทนต์ที่กูอยากรู้ในนี้มีอะไร
ๆเปิดไม่ได้
บางคนอาจจะเห็นคลิปแบบในโถในอะไรเงี้ยในแบบแต่ละโรงเรียนข้างในแบบมีจิ้งจก มีคางคกไม่ได้
กูก็อยากรู้จริงๆอ่ะ
มีจิ้งจกมีคางคกมีอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าในนี้มีอะไร แต่มันเปิดไม่ได้ไง
มีเบเกอร์อยู่
มีเบเกอร์ข้างในเหรอครูมันจะมีพวกอันนี้ปะ
มันจะมีพวกจิ้งจก
อดีตนะกูจะบอกให้นะแต่ก่อนเป็นถังน้ำเสียบอะ
กบ
อ่าฮะ
วีรกรรมที่สุดแท้
วีรกรรมคือ
มีถุงเท้าอยู่ข้างใน
ถุงเท้าข้างในนี้
ถูกต้อง
แล้วเขายัดเข้าไปยังไงอะ
อ่ะ
มันเปิดได้เหรอ
ก็สมัยก่อนนะมันจะมีน็อตคล้ายๆน็อตเกียร์ปล่อยใช่ไหม
อ๋อ
มันก็อะไรให้ใครได้เนาะแต่ก็ มันเป็นตู้น้ำที่ไม่มีใครกินหรอก
อ๋อ
มันเปล่าก็คือแกล้งอำเพื่อน แต่ว่าหลอกเพื่อนกินเนาะเฮ้ยถุงเท้าไปกิน
เท้า
ก็น่าจะมีคนกินอยู่นะ
ไอ้ตั้งเขาส่องกล้องเข้าไปในดิ
ขอน้ำปุกกล้วยทั้งสองขวดแล้วนี่
เห็น น้อยออกน้อยออกเลย น้อยออก น้อยออก
กูรอด
ชนะไปเลย
หนึ่งสองสาม
ผมอยากได้น้ำอ่ะ
ไม่มีน้ำเลย
ผมอยากได้น้ำอ่ะโค
ร้านนี้คืออะไรครับ
อ้าวได้
<laughs> ได้
ขอบคุณครับถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาเลยค่ะ
เนี่ยเรามาทำอะไรกันเนี่ย
รับรางวัลผม คลิปชนะ
ยินดีด้วยนะคะหยิบเลย
ไหนลองอวยพรนักเรียนเป็นภาษาจีน
เชี่ยเชี่ย
อันนี้คืออวยพรหรือด่านะ
อันนี้ให้
อันนี้ให้เหรออุ้ยนี่ก็ให้ถ่ายรูปถ่ายรูปอันนี้ถ่ายรูป
เอาใครไปซื้อมาเลยนะเนี่ย
จริงไหมเนี่ยครูแล้วไม่ให้ผมไหน
คงไม่ไหวแล้ว
ที่ผมจะถ่ายเก็บไว้เป็นเรียกว่าอะไรอนุสาวรีย์เป็นอนุสาวรีย์สะพานอะไร
เอ้ย กาย อนุสาวรีย์เลยเหรอปูชนียบุคคลได้ไหม
เยลเลอร์ประชาธิปไตยใบเล็ก
ว้า
ก็กรอบไหมล่ะ
ตรงไหนเย็นน่ะเดี๋ยวไปตรงนั้นเผื่อเย็นไป
ต้นนู้นไม่เย็นเหรอ
โอ้มึงเห็นข้อนั่นปะไอ้ฟูจิตะมาตา
กูก็ตอบภูเขาไฟ
กูก็ตอบภูเขาไฟไม่คือพายุไอ้หน้าใครจะไปรู้
โคตรกวนตีนอ่ะ เออ
กูถามจริง ไม่คือมึงต้อง โอ้โหถ่ายละ เฮ้ยเอกแล้วล้มแขนหักนะ เฮ้ยกูได้แล้ว เบรกไม่ได้
น่ากลัวไอ้เหี้ย วางเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
รู้รางวัลอะไร
คีบหนังบ้านครับ
โอ้
เอาละครับแล้วเราจะไปรับรางวัลกันแล้วเดี๋ยวปิดคลิปตัดไปต้มทับรางวัลเลย เออ ยาอ่อนนี่ดึงหน้าไอ้สัส
ก็ไม่ได้ทำอะไรมึงหันกล้องมา
แล้วมึงจะดึงหน้าไหม ไอ้แบงค์ดาวดิไอ้แบงค์เปิดแมสดาวดิ
มันบอกว่าส้มโอ
ปากกระป๋องปากกระป๋องโลซาปากกระป๋อง
ปลากระป๋องโลซา
ปลากระป๋องโลซ่าครับ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไปได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องละมันดีบางใด ปลากระป๋องละมันดีบางใดบ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโล
เล่นทำไม
ไอ้แบงค์เดี๋ยวทำอะไรนะล้างรถ
ล้างรถ ล้างรถ ไอ้แบงค์ล้างรถ
ล้างรถมันนานนะ
ครับ ลำดับแรกนะครับนายสุรพลของแพ้ว ลำดับที่2นายเมธานางแย้ม ลำดับที่3นายธีรพัฒน์แก้วสมบุญ ลำดับที่4นายธนาธรบุญสงวน และลำดับที่5นายชาคริสตรีสุทธิผล นักเรียน5คนนี้นะครับเป็นนักเรียนชั้นม .6/2 ซึ่งนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศติดต่อกันนะครับเป็น2ปีซ้อนนะครับ ครับสำหรับคนที่2นะครับนายสรัญชัย
เดี๋ยวไปเจอข้างนอกครับแสดงความดีใจข้างนอกอยู่ข้างในเสียดายความดีใจไม่ได้ อ่ะ
อย่าโดดลงนะ
เลี้ยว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  บอกให้เลี้ยว
ไม่โดดลง
กดแล้วกดแล้ว เอาเลย
Hey everybody
นะครับตอนนี้เราก็
รับรางวัลเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ
เขินมากเลยคนเยอะมีไหมให้ดูแป๊บเดียวนะครับ1 2 3โอเคไปคลิปไป หยอกหยอกนี่เราจะไปดูรางวัลที่เรารับ
อะไร
นะครับ
ไม่ผมเลยไม่ได้ดูตอนนี้ไงเป็นน้องๆอยู่
นี่นะครับน้องๆหนูๆที่เห็นกันนะครับ ก็จะได้โล่นี่มา
ใครสนใจก็ติดต่อผมรายการได้นะครับ
เด็กม.4 ม.5 ม.6 อะครับ สนใจติดต่อได้เลยครับ
ใครสนใจแบบการติดถ่ายคลิปแบบตัดต่อวิดีโอ
ได้ครับ มันไม่ยากครับ
โชว์
ปีนี้เป็นอย่างนี้
ปีที่แล้ว
อันนี้ของปีนี้นะครับ
อันนี้ของปีที่แล้วนะครับแต่เป็น
ปีที่แล้วก็พอมันเก่าแล้วมันก็จะออกเขียวๆนะครับ
เอ้ยมันเป็นสีเขียวอยู่แล้ว
อ๋อ
สวยสวยกว่าด้วย คือแบบสวย
เป็นติดตามกันได้นะครับ
ดีมาก
Friendship ครับ
อะไรเป็น
ชื่อเรื่องว่าอะไรพูดไปดิภาษาอังกฤษปะ
อะไรวะวัน
อ่ะชื่อเรื่องคืออะไรชื่อเรื่องไปไปติดตามได้
วัน
เรื่องครับกาลครั้งหนึ่งในมิตรภาพนะครับ
ภาษาอังกฤษจัดไป
Once
คูปอง
Once upon a time Once upon a time
Once upon
Once upon a time in friendship
Yeah
ยา
yeah
ติดตามได้ในไหนครับ
ผมยิ้ม
OMYIM Channel ใช่ครับ
เงินที่ได้เราก็จะทำอะไรกันที่ไหน
วันนี้เราก็จะบริจาคให้กับมูลนิธิ
น้ำเข้าท้องน้องได้เรียนครับ
กูอยากชอบมูลนิธินี้เลยว่ะ
คิดได้พอดีเลยเหี้ย เราจะไป เอาไปลงทุนกับการปาร์ตี้ทั้งหมดเลยนะครับขี้เกียจหาร
ปาร์ตี้
ไม่รู้จักผมกล้อง
ก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจก็นำเข้าท้องน้องได้เรียนติดต่อได้
เฮ้ย คนที่ขัดสนด้านการเรียนหรือว่าการใช้ชีวิตก็ทัก
ไม่เดา
ก็
มาหาพี่ครับทักไปหาพี่ธนทรครับขึ้น
โอ้ยกูเกี่ยวอะไร
เฟซบุ๊กให้ตรงนี้
โอ้โห
ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ครับ
แต่เป็นพี่เมธาตรงนี้แต่ถ้าเป็นพี่เมธาให้ direct message ไปนะครับเพราะว่าแฟนเขาเล่นด้วยอันนี้
แอบ
คือ direct message
แอบหน่อยนะฮะ
เมธานี่จะมีรูปที่เป็นแดงอยู่ <laughs> insert ก็สำหรับคนที่ใจบุญนะครับอยากเข้าโครงการน้ำเข้าท้องน้องได้เรียนของเรา
เพื่ออะไร
ก็บริจาคกันเลยนะครับที่
ก็ ใช่
ไม่ใช่
อะไร
ก็บริจาคไง
ก็บริจาคไง
บริจาค
มีด้วยเหรอเนี่ย
รับบริจาคด้วยนี่เบอร์ 0788244222 ธนาคารกสิไก่ฟองโซ่
โป๊ะ บริจาคเรียบร้อยแล้ว
ไม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ไม่มานานยัง
แค่มา
แบงค์ถ่ายเห็นแม่ปะ
ได้ยินตอนบริจาคเลย
โครงการเอาไม่โครงการ
ไม่เห็นโครงการใช่ไหมอ๋อโอเคดีละ
โอเคดีแล้ว
พวกมึงมันร้ายกาจ
พี่ครับติดต่อที่ครูวรการ
ขอบสันเทีย
วอด
แม่ของพวกเราเอง
ใส่ใจได้
รองหัวหน้าหมด
เอาจริงๆไม่มีอะไรมากนะใส่ใจอย่างเดียว
คอมครับ
ใส่ใจได้แค่มอง
ใส่ทอง
ได้ทางปลาเลยปลาสลิดคลิปนี้ขอ
1,500 พอ
1,500เลยเหรอ 1,500อ่ะแล้วถ้า 1,500 ไปดีกว่า
พวกพี่จบแล้ว เนาะ
เยี่ยจบแล้ว
ยัง
เราจะใส่ชุดนักเรียนมาเข้าโรงเรียนเปิดในวันแรก
ได้เดี๋ยวเปิดเทอมวันแรกพี่มาหาเลย ไว้เกี่ยวกับอะไรดีให้น้องถามคำถามไหม
มาหาแล้วทำอะไร Q&A ก็ได้แล้วก็อยากให้ทำอะไรก็ทำบอกมาแต่ขอให้ไม่แรงเกินไป
ใช่ แล้วก็อยากให้ทำอะไรในโรงเรียนก็ขอที่ไม่แรงเกินไปนะครับ
ใช่ครับ
ขอแบบว่าแบบไปเต้นอะไรเงี้ยก็ได้นิดนึงแต่
เดี๋ยวไม่เป็นไรใครพิมพ์อะไรมาเดี๋ยวคัดเอา
เดี๋ยวคัดเอาขอเยอะๆขอสัก 20 ไลค์แล้วกันเทปนี้
ใช่ ขอมาเยอะ
<laughs> อุ้ยเยี่ยไม่ถึงด้วย ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กดไลค์ครับ
ถ้ากดแชร์
กดแชร์ทางนี้
แล้วกดไลค์
กดกระดิ่ง
กระดิ่งเหรอ แตก
อ่า
ไปแล้วครับ